สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ พับขากางเกงนะคะตัวนี้ลูกค้าต้องการ เก็บผ้าไว้ทั้งหมดเลยนะคะซึ่ง ความยาวที่เราจะตัดอยู่ตรงนี้นะคะ ความยาวสำเร็จอยู่ตรงนี้นะคะ การพับเก็บผ้าไว้ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับมือใหม่ที่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะถึงจะทำให้งานมันออกมาสวยนะคะ เริ่มแรกให้เราเลาะด้านข้างนี้ออกก่อนเลยนะคะ เนี่ยช่วงนี้นะคะเลาะขึ้นมา ประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ย ใช้มีดคัตเตอร์นะคะทำงานจะได้รวดเร็ว อีกข้างหนึ่งก็เลาะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือเราไปรีดเอาสันมาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยการที่อย่างเราจะ พับสำเร็จตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปแบ่งผ้า ให้มันได้ส่วนในลักษณะอย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือเรารีดไว้เป็นรอยเป็นพื้นฐานไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการพับเย็บกัน เนี่ยนะคะ การพับเย็บงานขาสั้นที่เราตัดสั้นหรือว่า งานที่ ช่วงเนี้ยมันแคบกว่าช่วงเนี่ยอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะพับขึ้นเยอะๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าผ้าช่วงเนี้ยมันไม่พอดีกันนะคะ เราจะต้องเปิด ขาด้านในออกในลักษณะอย่างนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็ต้องเก็บขาเข้าให้มันได้แนวตรงสุดๆเพื่อที่จะพับนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าต้องการเก็บผ้าไว้หมดเลยนะคะเราก็ใช้วิธีนี้เลยนะคะเปิดด้านข้างแล้วก็พับ นี่นะคะ การรีดให้มันเป็นรอยไว้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเพราะว่า มือเราจะไม่นิ่งนะคะ มันจะทำให้ขากางเกงเราบิดได้ แล้วเราก็จะเอาไปรีดให้มันเรียบดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปรีดนะคะ พอเราไปรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเย็บ ตรงนี้กันนะคะ วัดขนาดปลายขานะคะ ให้สองข้างมันเท่ากันด้วยนะคะ ปลายขานี้เราใช้ที่8นะคะ 8 นิ้ว สังเกตลักษณะของผ้าไหมคะเนี่ยเวลาเราพับ ที่เราพับเยอะๆเนี่ยเห็นไหมคะผ้ามันไม่พอ นั่นแหละนะคะเราถึงบอกว่าให้เปิดขาในเพื่อที่เราจะคลายผ้าให้มันเรียบนะคะ แล้วก็ไปโค้งนะคะ ตรงนี้ไม่ติดนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปเย็บเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ เอาแค่ให้มันติดนะคะไม่ต้องไปฝืนมันมาก จากนั้นนะคะเราก็พับตะเข็บไปด้านหลัง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพับขากางเกงขนาดใหญ่ที่เราต้องเก็บผ้าไว้หมดนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ